เลยบูธนี้ใครมันจะเป็นคนแวะ นี่ไง <laughs> ตัวอ้วนไปหน่อยคืออะไรในรูปคือรูปเป็นรูปตูน
เออเป็นรูปตูน
ใช่รูปเป็นรูปตูน
เป็นรูปกูแต่โปสการ์ดใครได้
และของนี้ 10 20 30
เป็นเพลงต้องห้ามเราดูว่าเด็กปี 4ทำข้อสอบเด็กเข้าม.1จะเป็นไง
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคม เวลา 8 โมง ซึ่งปกติแล้วผมจะต้องทำงาน work from home อยู่บ้านครับ แต่ว่าวันนี้ต้องไปทำงานนอกสถานที่นิดหน่อย และที่ที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 30 ไปเถอะอีกสายพอแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนๆกันที่ศูนย์สิริกิติ์เลย ซึ่งผมก็จะเดินทางไปโดยการใช้ MRT นะฮะ ขึ้นจากดอนเมืองสายสีแดง แล้วไปเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินที่บางซื่อ ครับ โอเคผมเรียกวินละ วินมอเตอร์ไซค์ รู้สึกไงบ้างครับที่แทนที่เราจะแบบนั่งตรงไปถึงสถานีได้เลย แต่ว่าเราต้องมาเจอกันที่ลาดพร้าวก่อน
รู้สึกเบียด
รู้สึกเบียด
คนเยอะ
เนี่ยรถมาแล้ว โอเคเจอกันนู่น ถึงแล้วครับที่หมายที่เราจะมากันในวันนี้
คนเยอะว่าอายเฮีย
ฮะ
คนเยอะว่าอาย คนเยอะว่าเขิน
เขินทำไมครับคนเยอะแยะ
ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์สิริกิติ์แล้วนะครับ วันนี้เรามา
เนี่ยกล้องฟิลเตอร์หมอกเปล่าวะ
ไอ้ กล้องหน้า
ทำใจอย่างเดียวคือกล้องหน้า ก็ในเมื่อเราถึงที่หมายแล้ว ตำแหน่งพิธีกรประจำช่องก็จะถูกโยกย้ายไปที่
เยอะแยะ
ตูนนะครับ หลังจากนี้ไป
โอ้โห
โอเคเลย ชี้พิธีกร ผมกลับมาแล้ว หลังจากห่างหายกันไปเป็นเดือน จะไปเขินอย่าไปกลัว
ครับวันนี้เรามาศูนย์เศรษฐกิจเราก็จะมา
เที่ยว
ไม่ใช่มาทำงานนะครับ
อ๋อเรามาทำงาน
ในงาน ฝึกงาน
ใช่ ไม่เรามาติดเที่ยวเราแอบเที่ยวนิดหน่อยคงไม่เป็นไร
และเที่ยว จริงๆช่องเขาทำบล็อกแต่เราทำบล็อกของเราเอง
ได้เราทำว่าของเราด้วยอะ ซึ่งเราก็จะเอาคลิปของเราให้เสร็จก่อนเป็นหลักนะงานที่หลังค่อยว่ากัน ครับเราเจอเพื่อน
เราก็เจอเพื่อนที่ฝึกงานแล้วตอนนี้
ออกกล้องได้ไหมครับคนนี้
เอากล้องได้เปล่า
อันนี้คือหัวหน้างานของเรานะ
ไม่ใช่หัวหน้างานครับแต่เป็นหัวหน้าที่บอด้วย
หัวหน้าที่บอก ฮะ อินเสิร์ต ครับตอนนี้เราเข้ามาในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปไหนต่อกันไม่รู้เราจะเดินไปไหนพิธีกรพูดดิ
เราเดินไปไหนอะ
เราจะเดินไปไหนนำเลยนำเลย
เรากำลังจะเดินไปนู่นครับมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่30นะครับ
เราจะมาเที่ยวกันว่าไง
เราจะไปทำงาน
เฉย
เรามาทำงานเราไม่ได้มาเที่ยว
นี่ก็คือแก๊งเพื่อนๆ บูธแรกในงานสื่อที่เรามาคือโกแก่นะทัวร์ ใช่ต้องทำงานแล้วยังไม่ทันได้เที่ยวเลย ไม่ทันได้เที่ยวเลยทำไง
มันต้องทำใจอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
เราก็กำลัง จะ ก็คือเราก็เดินงานนี่แหละแล้วเราก็ถ่ายคอนเทนต์ที่แบบว่าเรามันจดกันมาแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็มาติดอยู่ที่บูธหนึ่งซึ่ง
อืม
พนักงานเนี่ยเขาขายเก่งมากเขาขายไม่หยุดเลย
ใช่
นั่นเขาบอกว่าถ้าเราไม่ซื้อเราห้ามถ่าย
รู้เลยบุญนี้ใครมันจะเป็นคนแวะ นี่ไง
<laughs>
รู้เลยรู้เลย
ถามว่าเป็นแฟนมาเวลหรือเปล่า ไม่ใช่แต่หลักๆก็คือชอบของเล่นเฉยๆ
อ่า
ซีรีส์นี้ก็จะเป็นสไปเดอร์แมน แล้วก็จะมีพวกไมล์มาเลสเกวนแล้วก็เวลาของสไปเดอร์แมนครับมีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะผมเห็นเซตนี้ผมจำได้
อ่า ขายเลย
ผมเห็นนะผมจำได้
ให้หายไป ปล่อยไปอย่าเก็บไว้ ให้หัวใจ ได้รักษา
<laughs> ตัวอ้วนไปหน่อย <laughs> <laughs>
ชิบหายเออ
คืออะไรในรูปคือรูปเป็นรูปตูน
เป็นรูปตูน
รูปเป็นรูปตูน
เป็นรูปกูแต่โปสการ์ดใครได้
ได้ของนี้ ฟุบ ขายญี่ปุ่นไหนลอง
เฮ้ยถ้าอ่านไปอ่านไม่ถูกจะโดนชาวเรียนญี่ปุ่นดราม่าใส่ปะ
ไม่มี
ตัวเหี้ยอะไรวะตัวเนี้ยจำไม่ได้แล้ว
อ้าว
ถ้าเถอะ ทันโบกุอะไรสักอย่างเอ้ยทันบักกุ
อ๋อ
ครับตอนนี้ เราก็เดินกันมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว
อ่า
แล้วเราก็ได้ถ่ายฟุตนู่นนี่นั่นไปเยอะแยะครับตอนนี้เราเกิดอาการหิวข้าว
ใช่
นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่ตื่นมาก็คือ7 โมง จนตอนนี้
เหมือนกัน
11 โมงนะครับยังไม่มีใครได้กินข้าว
ครับผม ใช่
แต่ว่าต้องมาทำงานนะครับ
สู้ๆอ่ะ
สู้ๆอ่ะ ก็คือ
นี่คือบูธที่เราคุ้นเคย
บู ธของสำนักพิมพ์ภูนิก้านะครับ
อ่า
ซึ่งผมก็เห็นอยู่ทุกวัน
ใช่ทำไมถึงเห็นครับ
เพราะผมทำงานอยู่บริษัทข้างล่างภูนิก้าอีกทีหนึ่ง
อ่า
ภูนิก้าอยู่ชั้นบนนะ
อืมเราอยู่ชั้นอะไร
เราอยู่ชั้น2
โอ้ยปูมาให้แล้วนึกว่าจะมีชั้นนู้นชั้นนี้จบฮ่าฮ่า
ทำไม ฉันรักเธอมันเสี่ยว ฉันไม่เกี่ยวเธอเสี่ยวไปคนเดียว อะไรอะไรหัวเราะอะไร
หัวเราะอะไร
ขอโทษครับ
เขินนะ
ก็คืออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบูธ
บูธโดเรมอน
เน็ตคอมิกนะครับ
อ๋ออ๋อโอเค
ซึ่งก็ พนักงานแต่ละคนก็น่ารักนะครับ
อะไรนะ พนักงานอะไรนะ
หนังสือน่าอ่านมากครับ
อ๋อนึกว่าได้ยินว่าพนักงานน่ารักอะไรสักอย่าง
ใครพูดเอาพนักงานหนังสือดูพนักงานบ้างหรือเปล่า
อืม
แล้วเราก็จะเดินต่อ
โอเค อันนี้คืออะไร
นะครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่บูธมอคค่า ซึ่งอายนะครับก็กำลังจะทำข้อสอบเป็นการทดลองทำข้อสอบฟรี
อ่า เขาจะลองทำใช่ไหม
นะครับซึ่งก็มีตั้งแต่ แบบว่าสอบเข้าม.1 ถึงสอบเข้าม.4 ครับ
อ่า
ก็จะเป็นพวกข้อสอบโจทย์นู่นนี่นั่นที่เด็กม.4 และเด็กม.1 ที่กำลังจะสอบเข้าต้องเจอนะครับอะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่งเพื่อนเรานะครับอายก็กำลังจะลองทำ
อืม
ซึ่งอยู่ปี 4 แล้วแน่นอนว่าก็ต้องทำของ เด็กม .1
ของอะโถย ชิว รออะไรรอดูผลเลย รอดูเลยครับข้อสอบ
ไม่มีป .6 ครับ
ก็รอดูว่า
แล้วเราดูว่าเด็กปี 4ทำข้อสอบเด็กเข้าม.1 จะเป็นไง เป็นหมดเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ
อ่า ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลัง ทำข้อสอบมอะไรนะมหนึ่งมหนึ่งแล้ว
มหนึ่ง มหนึ่งวิชาวิทยาศาสตร์เลิกอ่านแล้ว
ก็กำลังทำข้อสอบมหนึ่งอยู่โดยมันสมองของนักศึกษาปีสี่นะรวมกันเราจะมาดูกันว่าเราจะได้คะแนนกันเท่าไหร่ครับผม
เหมือนมาเฝ้าน้องทำข้อสอบ ถ้าเป็นข้อสอบจริงข้อนี้กูข้ามไปนะเพราะว่าตัวหนังสือเยอะเกิน กูไม่ชอบ
ดูเคร่งเครียดกันจัด
เอ้ยทำไม่ได้อายดิมหนึ่งแล้ว
เออสอบเข้ามหนึ่งนะ
โอ้โห
5 เต็ม 10
ครับตอนนี้เราก็กำลัง เดินหาบูธที่เป็นบุฟเฟ่นะครับ
บุฟเฟ่ อ่า
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีบูธไหนที่เป็นบุฟเฟ่เลยนะครับ ที่เราหาบูธบุฟเฟ่เพราะว่าเราจะเอาไปถ่ายคอนเทนต์ลงช่องครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีบูธไหนที่เป็นบุฟเฟ่เลยตั้งแต่เดินมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้เอาคอนเทนต์นี้ครับ
<laughs>
เพราะมันก็อาจจะไม่มีจริงๆแต่ถามว่าบูธที่ถูกมีไหมมีเต็มเลยนะครับ
ใช่ ใช่มันมีเยอะมาก
บูธที่แบบขายเล่มละ20 15 บาทยังมีเลย
ใครสนใจก็รีบมา
รีบมานะครับวันถึงวันที่19 ตุลาวันนี้วันที่9แล้วผมมาวันที่9 แต่คลิปนี้ลงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
อืม <laughs>
เยาว่า เบียร์เย็น
10 20 30
เป็นเพลงต้องห้าม
ถึงแล้ว
ครับแล้วก็ไม่ได้เชื่อมกับกล้องนี้ลืม
คนละไมค์คนละไมค์ใช่ไหมได้
คนละกล้อง
ครับวันนี้อะไรตอนนี้เราจะไป KFC
ตอนนี้เราจะไปกิน KFC
อ่า
ก็คือหิวข้าวครับประเด็น กูกินจัดเต็ม
ตื่นแต่เช้า7 โมง
อ้วกอ่ะกินแล้วอ้วก
ตื่นแต่7 โมงกินยัง
อยาก
เออเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้คัดไว้ไปหน่อยมีอะไรนะ
ครับขอผมก็จะมาเล่าถึงงานหนังสือปีนี้นะครับว่า
อ่า
ธีมของหนังสือปีนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมที่ชื่อว่า Melody of Book นะครับซึ่ง
อ่า
มันก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับแบบว่าตัวอักษรสื่อเพลงอะไรประมาณนี้
อืม
รู้แค่นี้
อุ้ยไอรู้
รู้
อ่ารู้
แล้วก็ นั่นแหละ ตามที่ <laughs> ตามที่เธอพูด
เหมือนจะมีอะไรแต่ก็เหมือนแต่ก็แค่เหมือน
เหมือนจะมีอะไรแต่ก็แค่เหมือน
ดูมันสิอะไร
คือเดินไปไหนก็แบบมีแต่คนทัก
ทักว่า
กินพิซซ่าไหมคะกินอันนี้ไหมคะอะไรเงี้ย
โดด อ่ะรอบนี้กูคัดจริง
คะจริงแล้วคะจริง
ว่าจะคัดแล้วแต่มันกว้างไปปะวะ
โคตรกว้างอ่ะจริง
ก็จะกว้าง
ปกติเฮ้ยเซเว่นไปเลยบ้านเรา
บ้านเรา มาตั้งไกลจะกินเซเว่น จบที่ KFC
ครับ KFC สาขานี้แพงกว่าปกตินะครับ
อืม
สาขาปกติเมนูที่ผมซื้อก็จะเป็น
ไม่อยากรู้
อ้าว
หัวใจ ได้รักษา สิ่งที่เธอเป็นทุกข์
กูกำลังเดินหาเพื่อน
เออ
แต่ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้เพื่อนบอกว่าข้างบนน่ะ
มีที่นั่ง
มีที่นั่ง แต่ผมมาไม่เห็นเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนวะ สวยแล้วโอ้กินข้าวโดนเพื่อนปิดแล้วก็ขโมยข้าวกลับบ้านเรียบร้อยเศร้าอ่ะ
99 บาทเลยนะ
เออ99 บาทอ่ะ
โคตรแพง
นี่ไงเจอแล้วโอเคเจอแล้ว
ลาลาลา ลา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 
KFC มันไม่อิ่ม
KFC ไม่หยิบ
อืม
KFC สาขานี้นะครับก็จะแพงกว่าสาขาอื่นด้วย เหมือนที่สยามสยามก็แพงกว่า
อืม
ผมก็เลยประทังชีวิตด้วยแซนด์วิช
ประทังชีวิต โอ้โห
ใช้คำว่าประทังชีวิต ทำเป็นรูปอะไรดีวะ
คิดเองเลยคิดเองเลย
ทำตัวอะไร ก็ตรงนี้นะเป็นบูธของ
ของอะไร
เจ้าขุนทองนะครับรายการทีวีสมัยเด็กที่ทุกคนอาจจะเคยดูแต่ผมไม่เคยดูนะครับเพราะว่า เป็นสาย
อย่างมากสุดแค่ได้ฟังเพลง ไม่รู้เรื่องว่าอรุณเบิกฟ้าอะไร
นกกาโบยบินอะไรไม่รู้
ไม่เคย
มันคือเพลงอะไร
ไม่รู้ โดนเขาต่อยปากเขาได้แท้
ชีวิตจะเป็นไง
ไม้ ดอกไม้
ผลงานเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ครับ
ออกมาเป็นไอ้จอร์จ
ชื่อไอ้จอร์จพี่เขาตั้งให้ว่าไอ้จอร์จ
เออ
นี่ครับทำเอง สุดฝีมือเพราะฝีมือมีแค่นี้ก็เลยทำสุดฝีมือแล้ว
แล้วเวลาสวมใส่มือไปไง
ก็จะสวม
รอพี่เขาตั้งนะคะอุ้ยสอง
โอ้ขอโทษขอโทษ
อันนี้เราพี่เขาตั้งชื่อให้แล้วถึงจะลุกออกจากบูธนี้นะคะ
จิวอะ
จิว อ๋อจิ๋ว
ทำไมพี่ต้องตั้งให้มันเหมือนจะคู่กันได้เลย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
จอร์จ
จอร์จ
จอร์จกับจิ๋ว
เฮ้ยกูอยากกู
ถามกูด้วย
เนี่ยค่ะ
ก็เลยว่ากูเป็นน้องเล็กสุด
ตามนั้น
เพราะว่าดูปัญญาอ่อน
พูดเองเนี่ยเขาไม่ได้พูดนะเนี่ยไปอ่ะ
นี่ครับไอ้จอร์จ
ไอ้จอร์จนะฮะ
พูดมันแรงดีกว่า
ออกเดินไป ตามใจ
ต้นไหนชื่ออะไรบ้างนะ
ต้อง
อันนี้ชื่อจิ๋ว
การ
จอร์ด
อาจิ๋วอาจอร์ด ไอ้นี่อะ
จำไม่ได้
แจง
อาแจงไอ้นี่อะ
ออกไป
อาจ้อยไอ้นู่นนะ
กับแฟน
โอ้ โห
แจงจอจาน
อ่า
นี่จูดี้ตรงไหนวะ
ออกเดินไป ตามใจของเธอ
ขนาดขอเขาสัมภาษณ์ก็ยังโดนปฏิเสธอ่ะ
เออขนาดขอสัมภาษณ์ยังโดนปฏิเสธอ่ะ
เออถ้าไม่ขอไอจีอะ
ให้เธอ ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ความฝันจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ชีวิตจะเป็นไปไปตามใจ ที่เรา ต้องการ ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ความฝันจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ
ครับก็ถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ ปวดเท้า เดินช่ำเลย ใครที่ดูจบก็ ขอบคุณที่ดูจบครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากมาย วันนี้ขอไปก่อนตัว ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ